ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับเสภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของอาจารย์ปรีชาคนนอนนานะคะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ ห้าใบเกตซีซีนะคะ เพิ่นช้ำใจนะคะมันไปออกซีซีบนนะคะเพิ่นบ่ได้เงินนะคะเพิ่นเสียใจงวดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อเลขหางเดียวนะคะเลขหางเดียวเลขสองโตวนะคะ สองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
มันออกแปดล่างแม่
ออฟออกแปดล่างเห็นเลขยุ่งเอาคูณแปด
งอนก้อนมันออกแปดนะ
แปดห้า
งอนบางขันมาเห็นแปด
มาหลอกเลยออกแปดเก้า
ออกแปดเก้า เก้าเก้า
โอ้ยแปดสองงวดแล้ว
เออ งวดนี้ยักมีเลขนะ
มาแล้ว
ที่แปดนะ
อื ม
คือว่ามีเลข
มีแปดเทละโตงวดแรกก็ออกแปดห้างวดน้องหันกับแปดเก้า
เออ
อาจารย์
เออ
อันหนูก็ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ซื้อเจ็ดซีซีตั้งห้าใบอาจารย์เอาเลขมาแตาไสค่ะ
เอาลอตเตอรี่
หนูเหยียบร้อยมาได้ดินี่ได้ยินข่าวว่า
เออ คนเนาะปีก็สอน
ค่ะ
สองตี
ระวังเดียงเด้อ
คนกากัน
อาจารย์อาจารย์ขามันสีเดียงได้ค่ะ
เออ
ผู้ใดตีกันขากันอาจารย์ยังซื้อเลขซีซีหักแถงหวดลังหัน
เออ ฝัน มาไม่ได้ฝันหรอก ฝันว่าคนมีแต่ว่าเลขที่สอง
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าคนที่ผิด
อ๋อคนพากันซื้อซีสองหลายอาจารย์เลยว่ามันต้องผิดมันต้องเป็นซีซี
เออ เออ เออได้ซื้อลอตเตอรี่ อ่างเบิด
จักใบซีซีจักใบ
หาใบ
ซีซีนี่
เออ
ได้ยินแม่กงว่าอาจารย์ซื้อเจ็ดซีซีหาใบเรื่องจริงบ่ค่ะ
เออเออ
วันนี้ได้ซื้อเอกชนไว้บ่
อยู่ อยู่เทิงเงิน
เออ
ลอตเตอรี่นั่งย่างอยู่
ยังยังอยู่เดียว
จันตัว
ลอตเตอรี่ยังย่างอยู่เจ็ดซีซีซื้อไว้
เออ เออ
วันนี้มันออกข้างล่างบ่ได้เด้คันบ่ได้ซื้อเอกชน
มันบอกกังบนบ่ได้
เออมันออกข้างบนบ่ได้ออกข้างล่างเนาะข้างล่างมันออกแปดเก้าข้างบนออกสี่สี่
เออ เออ
คันมันออกข้างล่างอาจารย์ก็ได้หาใบพอแล้ว
เออ
บ่ได้ซื้อเอกชนเลยบ่ค่ะซีซีอื
บ่ก็บ่
ม
บาตูของเป็นดีแน่กูมอง
โอ้เป็นหนี้จุสุมองก็เลยบ่ซื้อหลาย
เออบ่ซื้อหรอกมันบ่ดีว่ะ
โอ้เลยบ่อยากเป็นหนี้เลยซื้อ
มันสะสมหลายมันที่หลาย
อ๋อ จ้าสะสมหลาย
ทลอตเตอรี่ที่งวดละห้าใบโอ้
หางเดียวเลยหาใบเกตซีซี
ห้า เจ็ดสี่สามห้าหก เจ็ดสี่สี่
ป้าพี่น้องจำขึ้นตั้งหกตัวจำ
จำหกตัว
เออ
ขึ้นใจเลย
จำได้หกตัวเลยเดี๋ยว
สามห้าหกเจ็ดสี่สี่
จำ เออเออเออ
ตั้งห้าใบเขาจังบ่จ่ายบัดนี้มันออกเทิงเทิงบ่ได้ออกเทิงลาง
เออ เออ เออ
แล้วงวดนี้งวดนี้ว่าว่างวดเก้าบ่เว้าแล้วมันบ่จ่ายงวดนี้สิซื้อตัวใด
วันนี้ มีแปดหนึ่งแปดกับหนึ่งนี่ล่ะ
มีแปดกับหนึ่ง
เออ
เห็นนี่ต้นคูดหนึ่งบอกว่า
มันนี่แปดอยู่
งวดนี้ยังยังอยู่บ่ค่ะแปด
เจ้าว่า มือนี่มันลดหลายแมวโทษหลาน
อื
เออศูนย์แปดหนึ่งก็แล้วขั้นนั่น
ม อ๋อแล้วสิซื้อศูนย์แปดหนึ่ง
บอกก็รถเขานั่น
อ๋อรถเขา
หมาย หมายเลขรถแปดศูนย์แปดหนึ่ง เกิดมาแปดเปียง
ศูนย์ โอ้แปดสิย่างอยู่
เออ
อุ้ยล่มจากหน่อยเด้อพี่น้อง
เออ
คิดว่าแปดสิย่างอยู่ติงวดนี้คันคันย่างงวดนี้มันสิออกแปดสามงวดเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
มันออกแปดห้าแล้วก็จะมาแปดเก้า
เออ
มันสิออกคันมันมางวดนี้มันสิบ่ขึ้นบนบ่ค่ะอาจารย์เพราะว่ามันมาแปดล่างสองงวดล่ะ
เออ ก็บ่แน่
ว่าแน่มันบ่ค่ะ
ลานตัวตัวขั้นที่มาโดน
ศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
บ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่หนึ่งแปด
หนึ่งแปดอ๋อเข้าใจแล้วฮอดบางอ้อเลยพี่น้องสัมพ่ออาจารย์ว่าสิซื้อเลขตัวนี้
เออ เออ
มันมีเหตุและผลที่มาและที่ไปรถคันที่มาส้นหลานคือทะเบียนศูนย์แปดหนึ่ง
เออ
บ้านเลขที่คนที่มาส้นบ้านเลขที่หนึ่งแปดอาจารย์ได้สิฟาดตัวนี้เลย
ร้านได้พัดนั่นละ
ลูกซ้ายเพิ่นนั่นแล้ว
เออเออ
อื
เออบอกเขาเนาะ
มอาจารย์ บ่อยากซื้อเลขรถหลานอยากซื้อแต่เลขรถเพิ่นบ่ค่ะ
เออบอกก็มาบริเจ้าของบ่ถือหรอก
โอ้เลขรถเจ้าของบ่ซื้อ
มันออกเราไม่ขาด มันออกกระโดดเนาะเกาเกียร
อ๋อมันออกแล้วแต่ว่าแปดหนึ่งปีนี่ปีที่แล้วก็เมื่อปีบ่ทันออกอยู่เนาะค่ะอาจารย์แปดหนึ่งหนึ่งแปด
เอออ่า เออเออ หาเกาเกียรนี่ออกดีตัวเด็กนี่
อ๋อ
อีก
ห้าเจ็ดก็ออกแล้วเลขรถล้านเจ็ดเก้าก็ออกแล้วเหลือรถคันที่ส้นนี่บ่ทันออก
เออเออ
สรุปว่างวดที่ผ่านมาอาจารย์ซื้อห้าสี่เออซื้อเจ็ดสี่สี่
เออ
งวดนี้สิซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่มันบ่ค่ะ
เออ
สำหรับเลขสามตัวศูนย์แปดหนึ่งมันบ่ค่ะ
เออ
เอ้พี่น้องชัดเจนบ่มีแต่เออกับเออถือใจเพิ่นคัก โอ้หนูก็นึกว่าอาจารย์เว้าเรื่องเลขอยู่เหงาคูณ
เด็กของคนนี่ก็แปด
อืมอ๋อก็ยัง
โอ้เห็นอยู่เนาะพ่อ
ยังมีแปดเพิ่นเป็นคนมีเส้นพี่น้องเ
เออ เอ็น
ยัง
นั่น
พิ่นเห็นอยู่เงาใหม่
เดียวเห็นคือเก่าเนาะครับ
เออเลี้ยวเห็น
เพิ่นว่าเห็นแปดสองงวดแปดกับมาลางสองงวด
พอเราเห็นอยู่ของคู่นี่สองงวดแล้วนะครับ
อืมแปลกเด้อ
เออ
วันนี้ก็ยังเห็นคือเก่าอยู่เนาะพ่อ
เออนั่น
อื
นั่นเห็นบ่
ม
อืม
แปลกแปลกแปลกเอ้า โอ้เหตุและผลท่านพ่อเพิ่นมักเลขแปดหนึ่งแห้งเนาะ
ก็บ่เห็น
เออ
เลขบ้านเขาเจ้ามันแปดหนึ่งแปด
ครับ
ทะเบียนรถเขาเจ้าแปดหนึ่ง
อืม
อืม
พ่อก็เห็นเด็กแปดที่โคคูดอีก
สั่งลอตเตอรี่ไปแล้วพ่อ
บ่ฉันจะตัวตัว
สั่งที่จังสิได้เลขชุดหาใบนี่บ่สั่งคือบ่ได้เด้อค่ะเพิ่นซื้อยามใดเพิ่นสิซื้อเลขเป็นชุดนะคะชุดใหญ่
เออก็ดี
เขาเจ้าขาประจำมาส่งฮอดหน้าเลยแม่นบ่ค่ะอื
เออเออ
ม สรุปเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษเด้อค่ะ
ผมเคยถือกระบูตัวในชีวิต
อืม
อ่า
เคยเคยเคยได้โชคน้ำเลขสิบแปดแปดสิบเอ็ดดูยังมันบ่ค่ะอาจารย์จำพ่ออาจารย์มักแห้งแล้วเนาะมันบ่ออกโดนเลยเด้อค่ะเลขตัวนี้
เออ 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 เออโดนแล้ว
เลขตัวนี้บ่ออกโดนแล้ว ตามที่นนทิยาสังเกตเลขตัวนี้มันออกยามใดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันชอบออกข้างบนหลาย
ออก มันออกเก้าหนึ่งแปดตัว
ค่ะ
อ่า
เก้าหนึ่งแปด
เออ
ห้าหนึ่งแปดห้าแปดหนึ่งสิก็เคยออกอ่ะ
สามหนึ่งแปดเมื่อนี่
จ้าอ่าสรุปแนวทางของอาจารย์คน อาจารย์ปรีชาคนนอนนาเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
จะมืดจักหน้อย นะคะ เพิ่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นซื้อเจ็ดสี่สี่ตั้งห้าใบงวดนี้เพิ่นว่าสิซื้อตัวนี้คือศูนย์แปดหนึ่งนะคะเพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่เหงาคูณมีเลขแปดคือเก่าเพิ่นว่าแล้วรถมาส้นหลานเพิ่นเป็นทะเบียนศูนย์แปดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขเลขบ้านเขาเจ้าก็เลขหนึ่งแปดนะคะ เลขบ้านคนที่ส้นหลานเพิ่นเนี่ยนะคะเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องซื้อหลายซื้อแค่หนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อาจารย์เอาไปเสี่ยงเบิ่งได้เด้อค่ะใกล้ๆมือนนทิยาจะมาถาม
บ่ใคร
เพื่ออาจารย์ฝันดี
บ่ใครได้ผลตัว
ฮะ
จังงันที่ที่ก็ว่าผันนี่
อ๋อบ่เสี่ยง
เออวัดเชียงเออ
ขนาดซื้อเลขถือโตกับบ่ฝันเลยบ่อยากเสี่ยง
ชื่อแล้ว เออ ที่นี่
งวดที่ผ่านมานี่เจ็ดสี่สี่ซื้อไว้จักมืออาจารย์
โอ้ยเกือบมัน เกิงทับราบนอ่ะ
ป้าดซื้อไว้ตั้งเครื่องสัปดาห์กับบ่ฝันซื้อถือโตนี่
เออ เออ
เอา
เจ้ามือเจ้าบอกกันในคอยก็ได้โลดี
อ๋อที่พวกหนูมาสัมภาษณ์แม่กงน่ะอาจารย์ก็ได้แล้วซี่ซี่น่ะ
ซื้อ เออ คือ ซื้อลอตเตอรี่เราดีนะมือนะ
โอ้ซื้อไว้แล้วคือบ่เอิญคือบ่เอิญบอกแน่เลยคอยซี่ซี่เด้อมูเจ้าสัมภาษณ์กันยังยากก็ได้แต่คือบ่ว่าแน่
อ้าว ก็สั่ง
แม่กงฟัน
เกิดบาอยู่
แม่กงฟันว่าอันนอนทับกันสามคนมีผู้หญิงสองคนผู้ชายผู้หนึ่งเนาะเด็กออกหาซี่ซี่อาจารย์นั่งฟังเซ้ยอาจารย์บ่ห้องใจเลยว่าได้อยู่เลขซี่ซี่
ไม่ เออ
อืม
ที่ลอตเตอรี่มาแล้วมันถึงก็พอฝัน
โอ้ซื้อแล้วบ่ฝันงวดนี้บ่ทันได้ได้จักใบเลขเพิ่งออกเนาะค่ะอาจารย์ลอตเตอรี่บ่ทันมาขาย
เออเออ ลอตเตอรี่คาดว่าวันที่ห้าก็มาหรอก
อีกบ่เกินสี่มื้อมาขาย
เจ้าไก่ อามือวันที่ห้าไปเป็นมือเขาไปรับลอตเตอรี่
ค่ะสี่มื้อห้ามื้อเดี๋ยวเพิ่นก็มา
อืม
งวดนี้สิเอาแต่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่บ่ค่ะอาจารย์
เออ
เพิ่นที่ซื้อหางเดียวพี่น้องเลขหางเดียวบ่หลายโตนะคะอ้าว
หลายโตนะครับ
สรุปว่าอาจารย์งวดที่ผ่านมาเจ็ดสี่สี่ห้าใบงวดนี้จะซื้อศูนย์แปดหนึ่งเลขสองตัวหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ